รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดโครงการ OTOP สร้างสุขชุมชนค่ะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวศศิธร กิตติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน จุดดำเนินการที่ ห้า กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ที่บริเวณลานกิจกรรม ยี่สิบห้า ไร่ หลังศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายปรีดาสุขใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าส่วนราชการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ผู้แทนภาคีเครือข่าย แขกผู้มีเกียรติ และผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยก่อนเริ่มพิธีเปิดงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เชิญผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่ออนุรักษ์และสืบสานงานหัตถศิลป์ของไทย ผ่านการจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ จากนั้นได้เดินเยี่ยมชมบูธสินค้าต่างๆ และสาธิตทำเมนูยำปลาอินทรีเค็ม แจกจ่ายผู้คนที่มาร่วมงาน และสื่อมวลชนได้ลองทานอย่างเอร็ดอร่อย นางสาวศศิธร กิตติธรกุลกล่าวว่า รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยมุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ผ่านการดำเนินโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โครงการพัฒนาชุมชนจึงได้จัดทำโครงการ OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมและขยายช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ OTOP เพิ่มศักยภาพการผลิตให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและภาคธุรกิจ ตลอดจนยกระดับรายได้ของผู้ผลิต ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ให้มีความมั่นคงยั่งยืน สำหรับโครงการ OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน กำหนดจัดขึ้นหมุนเวียนในพื้นที่ สิบแปด จังหวัด ครอบคลุมทุกภูมิภาค ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นจุดดำเนินการที่ ห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา เจ็ด วัน ภายในงานมีการจัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อสร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน ได้แก่การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ระดับ หนึ่งถึงห้า ดาว และ OTOP ชวนชิมจากทั่วประเทศกว่า สองร้อย บูธ การสาธิตผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมจับคู่ธุรกิจ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้า การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน และกิจกรรมส่งเสริมการตลาด การประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งพลัส เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเลือกซื้อสินค้า การจัดงาน OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน ในครั้งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชน และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เชื่อมโยงกับนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง และสร้างความยั่งยืนในอนาคต